ส่งการบ้านผลการปฏิบัติ เรื่องพัฒนาการของจิต จากที่ผมสังเกตจิตตนเองตามแนวการปฏิบัติดูกายดูจิต มาเป็นเวลาเกือบหนึ่งปี ผมเห็นความแตกต่างจากเมื่อช่วงแรกนั้น ผมจะรู้สึกตื่นเต้นกับการได้สัมผัสสภาวะของกายใจตนเอง ที่จิตมีพัฒนาการการเรียนรู้ในลักษณะเร็วบ้าง ช้าบ้างสลับกันไป แม้ช่วงนี้การพัฒนาของจิตยังคงมีอยู่ แต่ผมไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว จิตรู้สึกเฉยๆกับสิ่งที่ได้รู้ได้เห็นครับ วิมุตติธรรม สาธุค่ะ ตามธรรมดาของการได้เรียนรู้อะไรแปลกใหม่ที่ไม่คุ้นเคย จิตอาจจะรู้สึกตื่นเต้นและสนใจขวนขวายในการฝึกสังเกต จึงได้เห็นพัฒนาการที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย อันเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์ และนำมาซึ่งการยอมรับของจิตที่ได้เข้าใจสภาวะธรรมตามเป็นจริงนั่นเอง ข้อพึงระวังในการดูจิต หากเกิดความรู้สึกเฉยๆ อาจนำมาสู่ความรู้สึกเบื่อ จิตเริ่มขาดความอดทนที่จะดูสภาวะต่อไป หรือเข้าไปหลบอยู่นิ่งๆ เพื่อจะหนีทุกข์ที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้า จิตจะไม่พัฒนาเรียนรู้ต่อ จึงไม่เกิดปัญญาในการพิจารณาธรรมต่อไป ขอโมทนาบุญในธรรมทานนี้ด้วยนะคะ